ที่มาออกงานถ้าเป็นถ้าเป็น Basement ทู นะครับ งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพี่ต้นยกให้ Cybertron Fest นะครับ สิงคโปร์ Cybertron Fest ตัวนี้ที่เป็นของ Transformer นะครับ แล้วก็จะมีโซนของ TikTok นะครับผม ที่ X กับ Comic Con นะครับ ก็จะมี creator จากประเทศไทยมานะครับ แต่ถ้าเป็นโซนชั้นบนนะครับ ที่ยิ่งใหญ่จริงๆพี่ต้นจะยกให้นี่ครับ Bandai นะครับ Tamashii Era นะครับ ถือว่าเป็นโซนที่เหมาะสำหรับพี่ต้นเลย ส่วนโซนอื่นๆเนี่ยพี่ต้นคิดว่าน่าจะเป็นโซนสำหรับพวกคนที่มาคอสเพย์นะครับ แล้วก็จะมีโซนเด็กแล้วก็จะมีงานของ Mighty Jaxx นะครับผม แล้วก็โซนตรงนี้นะครับก็จะบอกว่า Exhibition มีตรงไหนบ้างนะครับนะ แล้วก็จะมีงานที่เป็น Main Stage กับ Guest Schedule นะครับผมนะครับ ก็จะมีตาม Schedule ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมถ้า Main Stage ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนี่ก็มีน้องฮาโรนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับ บรรยากาศของงานนะครับผมอ่าท่านผู้ชมครับนี่ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศ Comic Con นะครับสิงคโปร์จริงๆเราเคยมีโอกาสนะครับไปงาน Comic Con นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ไปที่นิวยอร์กนะครับเพราะว่าเราบินกลับก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อกี้เราไปบูธของ Transformer มาแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดินรอบๆกันนะครับไปคลิปที่สองครับผมกับ thetonhero นะครับ ToysTour ทัวร์ทอยที่ Comic Con ไปครับนี่เป็นบูธที่สองที่พี่ต้นจะพาเดินนะครับ ก็จะเป็นบูธของ Jada นะครับ ก็จะเป็น Jada ก็จะมีทั้งงานรถเหล็กและตอนนี้ล่าสุด Jada มี action figure นี่นะครับ Jada มี action figure อุ้ยเพิ่งเห็นท่านผู้ชม นี่เขาเพิ่งเปิด pre กัน มาแล้วนะครับ oh my god นะครับแล้วก็มีนี่ครับเฟยหลงนะครับผมนี่เรามาดูด้านข้างนะครับ งานรถพรีเมียมของ Jada กันบ้าง ที่เขามาก็แถมพวก figure นะครับนี่นี่แล้วก็จะมีงานหุ่นเหล็กนะครับนี่โอเคนี่ครับ งานของนี่ล่าสุดนะท่านผู้ชม หนังยังไม่ออก หนังยังไม่ออกท่านผู้ชม แต่มาแล้วนี่เราเห็นเลยครับนี่ครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ หนังยังไม่ออกนะครับ หนังยังไม่ออกเลย แล้วก็มีตัวร้ายนะครับผม แล้วก็มีพี่คองกับพี่ก๊อตจีสีม่วงนะครับหนังยังไม่ออก นี่พ่นควันได้ด้วย Jada นะครับ Jada น่าจะได้ลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับพ่นไอน้ำได้ด้วยเออโอเค โอเค เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี Dungeon and Dragon นะครับ เห็นไหมคือ Jada เขาจะเป็นงานประเภทคล้ายๆ Die Cast นะครับผมเป็นงานเหล็กนะครับ แล้วก็จะมี Teenage Turtles นะครับผมเออเฮ้ยเกมลิงน่ารัก น่ารักมากเนี่ยแล้วก็จะมีงานนะครับที่ท่านผู้ชมหลายๆคนกำลังเก็บกันอยู่ก็คือแบทแมนนะครับที่เป็นเวอร์ชันแบบแถม Die Cast นะครับ ตอนนี้ที่ Toys R Us มีขายเต็มเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีคอลเลคชันพิเศษนะจะมีไซส์ต่างๆนะครับเห็นไหมแล้วก็นี่เป็นไซส์ที่แบบว่ามีไฟท่านผู้ชมเปิดประตูได้ แต่เอาคนเข้าไปนั่งไม่ได้นะนี่แล้วก็มาจอเรตนะครับผม Majorette ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาเชิญพี่ต้นไปช่วยร่วมทำงานด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพวาดนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบอร์ดบอร์ดเกมแล้วกันนะบอร์ดเกมนะครับ โอ้บรรยากาศเนี่ยครับภาพวาดนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะอันนี้มันคุ้นๆนี่ก็จะเป็นเซอร์แกรมของอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ดูก็จะเป็นกองทัพ Star Wars นะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูซิว่าเขามีถ่ายรูปอะไรไหม อ๋อ นี่ครับ ไปดูฝั่งทางนินจาเต่ากันบ้างครับผม นินจาเต่าข้างหน้านินจาเต่าครับนินจาเต่า มาดูกันนะครับว่า Nickelodeon มีอะไรบ้างวันนี้ Nickelodeon นะครับก็ยังเป็นคอนเซปต์ของ Nickelodeon ของ Mayhem นะครับเป็นเต่านินจาที่เพิ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ นี่ ก็ไม่ได้มี figure มาขายนะครับผม นะครับเพราะว่า figure เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของ Playmate นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งทางนู้นกันบ้างนะครับผม ในงานก็จะมีบูธต่างๆนะครับผมมีทั้งบอร์ดเกมนะครับแล้วก็มีโต๊ะให้เล่นบอร์ดเกมเกมการ์ดพวก Magic พวกอะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะนะครับ นะแล้วก็บรรยากาศนะครับผมเป็นแบบนี้เลย นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปตรงนู้นกันครับอันนี้เป็นบูธของ WizKids HeroClix นะครับผมเป็นแบรนด์ที่เขาทำตัวบอร์ดเกมของพวกซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมถ้าเราเห็นตรงนู้นเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับก็จะมีGalactus ตัวใหญ่ๆนะครับ อ่า นะครับแล้วก็จะมีพวก Iron Man Spider-Man นะครับ เนี่ยครับ นะครับน่าสนุกมากเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่เป็นบอร์ดเกมนะครับเนี่ยมันก็จะเล่นแบบคล้ายๆคล้ายๆบอร์ดเกมที่เราเดินตามช่องแล้วก็ทอยเต๋าใครเคยเล่น Dragon and Dungeon ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อ นี้เป็นบูธการ์ด Magic the Gathering นะครับผมซึ่งพี่ต้นเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนมี deck ตัวหนึ่งนะครับเป็นการ์ดการ์ด deck ตัวหนึ่งที่พี่ต้นบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดการ์ด deck นะครับก็คือเป็นคอลเลกชัน Graveyard Worm นะครับผมพี่ต้นมีนะครับแล้วก็มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ นะครับเป็นการ์ดเกมนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกมอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานของเล่นเล็ก ๆ ที่เขาเปิดขายกันดีกว่า นะครับทางเข้านะครับของ Exhibition ที่เป็น staff หรือเป็น ทีมงานก็จะเข้าทางนี้นะครับแล้วก็มาสคอตของปีนี้คืออันนี้ครับผมนี่เป็นมาสคอตของปีนี้นะครับ อ่า เป็นมาสคอตของงาน Singapore Comic Con นะครับผม โอเค
บ๊ายบาย
ข้างหน้าจะเป็นบูธ TikTok นะครับผมก็บัตรอันนี้ก็สนับสนุนโดยทีมงาน TikTok นะครับของพี่เบ๋นั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ TikTok X Comic Con นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่วันนี้เขาพา creator จากประเทศไทยมาเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีใครมากหน้าหลายตากันบ้างไปในงานกันดีกว่านี่ครับนี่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 แล้วก็จะมีบอร์ดนะครับสำหรับเขียน นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็น TikTok X Comic Con นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ก็จะมีนะครับ วันนี้เขาพา creator ท่านไหนมาบ้างเรามาดูกัน นี่เห็นไหม นี่ นี่ครับ แก๊ง TikTok ของเมียนะครับ ผู้ที่ให้คอลเลคชันให้พี่ต้นเข้ามาถ่ายคลิป นี่ครับก็บูธก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็จะมีเนี่ยนารูโตะมาแล้วนะครับนี่ นะครับบูธข้างๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังใครที่กำลังมานะครับผมคนไทยนะครับหรือว่าคนไหนก็ตามที่กำลังจะเข้ามาก็อย่าลืมมาแวะงาน Comic Con นะครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่ โอเคบรรยากาศชั้นล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่พี่ต้นคิดว่าฟินที่สุดก็ต้องเป็นโซนของเอ่อ Transformer นะครับผมที่เหลือพี่ต้นคิดว่าน่าจะอาจจะยังไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่า New York Comic Con หรือว่าในส่วนของงาน San Diego Comic Con นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Oh my god โอ้ Amazing Chainsaw Man นะครับถ้าบรรยากาศนะครับผมถ้าพี่ต้นมองโดยมุมส่วนตัวนะฮะท่านผู้ชมครับที่กำลังจะมากันนะพี่ต้นคิดว่าใครที่โฟกัสงาน Comic Con และอยากไป Transformer บรรยากาศที่ Transformer คือดีที่สุดนะครับผมส่วนบรรยากาศอื่นๆพี่ต้นคิดว่าต้องลองขึ้นไปดูชั้นสองอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ นะ Transformer คือน่าจะ work ที่สุดแล้วก็ของเนี่ยที่มีขายก็คือเจ๋งที่สุดแล้วนะครับ นะครับอันนี้เป็นของตามร้านที่เขามาเปิดบูธนะครับผมนะโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมเราขึ้นมาที่ชั้นที่สองกันนะครับเป็น แอล หนึ่ง แล้วกันนะครับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เขาบอกว่าชั้นข้างบนเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่านะครับนะ ชั้นสองนะครับผมค่อนข้าง Amazing พี่ต้นภูมิใจมากขึ้นมาก็คือ บันไดทามาชิวิล่าเดี๋ยวเราไปถ่ายกันครับผมไปครับบันไดบันไดไปดูกันเลยท่านผู้ชมดูมีฟังโกะด้วยเฮ้ย ชั้นบนนี่คือโอ้จะเป็นที่สุดของพี่ต้นไหมเนี่ย นี่ Oh my god Oh my god อันนี้ก็จะเป็นงาน Dragon Ball นะครับผม นี่ นี่ นะครับข้างล่างก็จะมีขายนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้ชุดคอลเลคชันใหม่ท่านผู้ชมนี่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  เป็นสีพรีเมียมอ่ะ นี่แล้วก็จะมีนะครับริวจินมารุ อืม นี่ ราคานะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย นะครับ นี่แล้วก็จะมีงานเฮ้ย เฮ้ย สี่สิบปี นี่ท่านผู้ชม ใครเคยดูใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้างเชฟ ที่สุดที่สุด โอ้ my god แล้วก็จะมีนี่ครับ นารูโตะนินจาจอมคาถา เนี่ยครับนารูโตะแล้วก็จะมีวันพีซ แล้วก็มี ลูฟี่นะครับ เดี๋ยวมาถามชื่อพี่เบ๋กันดีกว่าครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรครับ เอช นะครับ
S H Figuarts
<laughs> ขออีกทีครับแล้วพี่ก็ได้
S F S S H Figuarts.
Figuarts นะครับผม Figuarts นี่แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับผม ส่วนใหญ่ราคานะท่านผู้ชม ก็จะมันจะมี rate ที่แตกต่างกันไปนะ อย่างไอตัวเนี้ย ถ้าพี่ต้นคำนวณก็คือหมื่นถ้วนพอดีเป๊ะ ตัวนี้ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่ประมาณเออสองพันห้าร้อยเหรียญนะครับ นี่ ไปดูไปดูกาเมล่าสิ เอ๊ะ อันนี้สวยนะครับ มีอัลตร้าแมนด้วย นี่นี่ท่านผู้ชมอ่ะใครที่กำลังตามหานะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับพี่ต้นดูราคาให้ ราคาไม่ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่ถึง สองพันห้าร้อย มีปูกะนะครับเนี่ยครับห้าสิบปีนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า โอเคนะครับ อืมแล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็นด้านไรเดอร์ไฟ นะครับ นี่มาดูตรงนี้ครับ ราชิก้านะครับ แล้วนี้ก็เป็น อันนี้เป็น เอส เอฟ Figuarts นะครับ นี่ไม่ใช่ Collection Ultra Act นะท่านผู้ชม น่าจะเป็น Collection ใหม่เลยนะครับ ขอดูก่อน เชฟสวยนะครับ สวย อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงตู้โชว์นะครับ showcase นี่ แล้วก็จะมีแบบสีเคลียร์ที่เป็นกันดั้มนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปบูธอื่นกันบ้างครับผม เดี๋ยวจะไปบูธตรงข้างหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นรวมแบรนด์กับ Simply Toy นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าค่ายนี้คือเป็นค่ายของเล่นที่ขาย Funko Pop ค่อนข้างเยอะในสิงคโปร์นะครับไปกันเลยครับ มีตู้ Pop Mart นะครับ ของ Mighty Jaxx นะครับผม แล้วก็มีบูธจิ๋วๆของเลโก้ด้วย นะครับ Kingdom ท่านผู้ชม สาย Star Wars ท่านผู้ชม Mix and Match Lightsaber เชฟพี่เทนสมิธครับ พี่ดีเจเทนสมิธนี่ถ่ายส่งมาให้แกดูหน่อย เน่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 ถ่ายส่งมาให้ดีเจเทนสมิธดูซะหน่อย โอ้โห มีทุกรุ่นทุกแบบจริงๆนะผู้ชม แต่ราคาเอาเรื่องนะครับ ราคาเอาเรื่อง โอ้ฟังได้จริงไม่พังเลย ที่นี่มีมาเวลขายก็มีที่นี่ที่เดียวครับ
ซึ่งไม่ใช่ร้านมาเวล
ทั้งไม่ร้านมาเวลครับ อันนี้เป็น Pop Mart ไม่ใช่ Pop Mart เป็น Hot Toys Hot Toys มาริโอยักษ์ครับมาริโอ ท่านผู้ชมครับก็ไปรับชมแล้วก็ไปดูบรรยากาศงานกันครบเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับงานของเราก็จะมีเนี่ยครับประมาณนี้เลยข้างหลังมีสองชั้นนะครับมีเลเวลหนึ่งนะครับก็คือชั้นนี้กับ basement นะครับเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับท่านผู้ชมทุกคนครับเดี๋ยวพี่ต้นต้องขออนุญาตรับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะวันนี้เรามีสองคลิปคลิปแรกก็เต็มอิ่มกับโซนของ Cybertron Fest ไปนะครับพี่ต้นชอบที่สุดนะครับใครชอบแบบพี่ต้นบ้างนะครับแล้วก็คอลเลคชันเนี่ยยังไม่มีขายที่ไหนมีขายที่นี่ที่เดียวนะครับที่แรกในโลกเลยนะครับผมส่วนถ้าชั้นที่สองก็อย่างที่พี่ต้นบอกนะครับคลิปที่สองก็จะเป็นทามาชิอีล่านะครับของ Bandai นะครับแล้วก็ Bandai Namco ที่ถือว่าดีที่สุดนะครับผมก็ยังไงสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับ Singapore Comic Con นะครับผมใครที่กำลังมางานก็อย่าลืมมากันได้นะครับสองวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ Channel ขออนุญาตรับชมก่อนครับบ๊ายบายครับผมรักทุกคนเสมอ I love you.